สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพาเมียมาศัลยกรรมนะครับทำดั้งใหม่นะครับอ๋อแม่นใช่ปะ
คือเป็นตาดีแท้
เออบ่แม่นบ่แม่นพี่น้อง
เอามาทำดังหรือสิมาอันโลตัส
เอาโลตัดโลตัด
บ่คือแล้วบ่คือแล้วอย่าตัวอย่าตัว
เออ
บอกหยอกเมียสิหรอกเมียอยากเฮ็ดเมียอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดด้วย
คิวต่อไปแน่นอน
เฮ็ด เดี๋ยวข่อยจัดฟันแล้วกัน
คิวด้วย ฮะ
ข่อยจัดฟันแล้วกัน
มื้อนี้พาพี่พาเมียมานี่พี่น้องเมียมีความอยากอีกแล้วพี่น้อง
อีกจักรอบ
อยากอิหยัง
ฮะนี่
กินซาบู
นี่ดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ แล้วสิเบิ้งนี่
ใส่
เห็นบ่เห็นมือบ่เห็นนิ้วบ่เพิ่นว่านี่นี่มันมีสองว่าซั่นถัดมาครั้งนี้
ข้าง
มันคือมีหนึ่งว่าซั่นเขาว่า
อืม
เขามาสิล่ะโอ้ยตายละคอย
ตายเฮ็ดหยัง
อ๋อคือบ่ต้องบอกเลยคือเขาบ่บอกนะว่าค่อยได้อีก
เออ
ตายเฮ็ดหยัง
ก็เลยว่าฮู้บอกทางอ้อมนะ
อ๋อเจ้าของเป็นคนบอกเองได้ว่า
อืม
คันเก็บเงินเป็นเงินบ่ได้ต้องเก็บเป็นทอง
อ๋อจ้า
เออแม่นบ่ข่อยก็ทำตามเจ้าเด้อนี่
มื้อนี้สิมาพาเมียมาซื้อทองพี่น้องมาซื้อแม่อยากได้แหวนพี่น้องอยากได้แหวนอีกนิ้วนึงให้มันมี
อืม
โอ้ยหมดกัด
สองคือกันคือว่าอยากได้ไอ้เครื่องของเครื่องสลึงว่าซั่น
อะ
หึ
มีบ่
โอ้ย
ก็เครื่องสลึงกับเครื่องสลึงนั่นแหละ
บอกเครื่องสลึงมีบ่
เครื่องของเครื่องสลึงบ่ได้ว่ามันเครื่องสลึงโอ้ย
อืม สลึงหนึ่ง
อาจารย์ก็บ่ต้องซื้อเฉพาะก็สิซื้อน้อย
แล้วก็เครื่องสลึง
เพิ่นว่าเบิ่งไว้โดนแล้วอยู่โลตัสนี่แหละเพิ่นมาแนมมาจอบคอยเบิ่ง
บาทละ
สลึงหนึ่งแม่นบ่
จอบไปเรื่อยมายามใดก็มาเบิ่งเรื่อยๆนะ โอเคมื้อนี้ก็ พร้อมแล้วที่จะมาซื้อแล้วกันเนาะดีใจปะคะ ดีใจปะ
ดี ดีใจแล้วเนาะไปสิบ่
ดีใจ
ก็ดีแล้วเนาะได้ทอง
ดีใจ
โอเค
ถามเจ๊แค่ที่ล่ะสมมุติว่าผัวเซอร์ไพรส์
แต่เจ้าซื้อให้
สมมุติว่าผัวเซอร์ไพรส์ซื้อทองให้สิดีใจบ่
เพลงไหนให้ผมจะ
โอ้ยกระโดดขี่ข้อให้นี่แหละ
เดี๋ยวจะคอยสิทักบอกบ้าหน้าดอก
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็มาเบิ่งคลิปนี้คือเก่าหั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเรามาบอกคลิปนี้เราก็สิแบบว่า
คลิปนี้ก็ฝากไปถึงบ่าวหน้าด้วย
ซื้อทองให้เมียเรา
อันผู้นี้ เว้นอันเหลืออันหนึงกันมาอันผู้นี้เหลือหาค่ะ เออ
โอเคพี่น้อง
ได้ยินเด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้
ว่าจะรีบโตนะ
อืม
จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าแหวนวงไหนสวยนะไปครับ
สลึงหนึ่งเนาะค่ะ
ถึงแล้วนะจ๊ะ
วัดไซส์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอถ่าย สมโอช่วยกันเร็ว
ขอว่าขอเลย
สิว่าเจ้าเฮ็ดหยัง
ไหนไซส์ไหนดูดิ
เออสมมุติดิ โอ้บ่เคยเบิ่งใส่เจ้าของเขาเด้วัดเบิ่งกันนะ
เอาล่ะแบบเก่าที่เราจอย
ปกติใส่นิ้วใด
แบบนี้เลย
ได้บ่นี่
เจียวแบบรวมหรือเจียวแบบหัด
รวมหรือหาเท่านี้
ใช่นิ้วไหน
ปกติใส่นิ้วใดซั่นโอ้ปกติใส่เบอร์หยัง
สิใส่นิ้วนี่นี่เด้มันเบี้ยวแล้ว
ใช่หนึ่งอ่ะ
เบอร์หยัง เบอร์หยังน่ะ
รวมบ่53
อืมพอดีล่ะปกติเราหาสองครึ่งใส่เบิ่งกัน บ่ซื้อก็ลองวัดซื่อๆก็ได้
53
ใส่หาสอง
53
อันนี้ บัตรเก่าไม่ใส่ ไม่ยกเลิกอยู่ในแบบ ได้ยังไม่เขียน
เรียนเป็นเพศนี่สวยวะ สวยเนาะสวยบ่เนี่ย
แค่นี้ก็ยังไม่แม่หรอกเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ยกเลิกเนาะ
โอ้คือเป็นใหญ่
มันต้องถ่ายรูปมันก่อน
อ้วนเนาะ
ฮะ
นี่ใบยกเลิกอยู่นี่อันนั้นใบ
อ้วนเป็นเพศสวยบ่เนี่ย
ยังไง
เดี๋ยวมาใส่นิ้วนี้ สวยบ่
ไม่เราจะบอกแค่ว่ามีบินซ้ำแค่นั้น
ใส่
สวยบ่ สวยบ่
ก็ได้อยู่เดะน่ะประทานมือไข่
เออ ประธานว่าตัวนั้น บ่น่ะมันก็มันบ่ได้แม่นเด้ประธานว่าตัวนั้นคือ52บ่
มันติดคออยู่มันติดคออยู่บ่เป็นหยัง
อันนี้ 51 อ้วนสวยบ่
นะ
สวยเบิดล่ะอยู่ในมือ
เออสวยอยู่สวยอยู่นี่สวย
สวยบ่
นี่เป็นเพชรอยู่เนี่ย
แม่น
เออ แต่ว่าซุมนี้บ่หลุดดอกแต่ว่ามันใหญ่จั่งซี้มันบ่หลุดดอก
เพชรแท้ บ่หลุดหลอกเดียวมันใหญ่
มันบ่หลุดอันใหญ่นั่นแต่ว่าอันน้อยๆอันหลุด
เหมือนเพชร
สวยอยู่เดะเนาะ
งามอยู่ แหวนหมั้นเนาะ
ผัวบ่ซื้อให้จักเที่ยดอก ผัวบ่ซื้อให้จักเที่ย
ได้ยินอยู่บ่ล่ะ
เสียงละ
แหวนหมั้นผัวบ่ซื้อให้จักเทื่อ
โอ้
เอาคือสิโอ๊ย
สวยอยู่สวยอยู่
แต่งอยู่ที่นี่หมดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวสิจ่ายค่าดองอีกตัวคันแต่งอีก ตอนนี้เท่าใดสำคัญ
ตัวนี้เนาะ
ที่สองอะไม่ค่ะช่องที่สองอืม
อันนี้ 56พี่ใส่เท่าไหร่51บ่
หาเอได้อยู่ค่ะ
พี่น่าจะใส่50ได้
หาหยังน่ะ
นี่50
อะไรยี่ห้ออะไรพี่แพทสป
โอ้แน่น
แม่นบ่จ้ะ
ดูง่ายจริง
ตัวนี้ล่ะ
นี่ใบเก่า
หาเอ็ดบ่นั่น
มี51
อ๋อ ก็เห็นถึงหัวหน้าบ่
ว่าอันนี้วะ อันนี้วะ
เออสวยอยู่
งาม
สวยอยู่เด้
มีตัวเลือกอื่นไหม
มันไม่มีแล้ว
ไหนแก
แม่นจ้ะจะมีวงเดียว
มันมีวงเดียว
ใส่หน้าพี่แหวนหัว
มันเหลือแต่ใส่ไง
ใช่ลำบากไหมล่ะ
มันเป็นหยัง
ใช่ลำบากอยู่ไหม
50ตังค์ มีลายแบบนี้
50ตังค์ก็หลายบ่หลายจ้ะลูกค้าจะเป็นไซส์ใหญ่ไปเลยจ้ะ
แบบนี้ว่ามีมันบ่ ไม่ตัวหน่อยๆพอหนูเอาห่วงนี้นะคะ
อันนี้บ่ได้ตั๋วลูกค้าเด้อลูกค้าเบิ่งเลยก็ได้
ค่ะค่ะ
อยู่ตรงนั้น
แค่นี้มันบ่ค่ะ
ฟังฝุ่นเลยค่ะว่าฟังที่ผู้ชายล้วน
มีอันผู้ใดเป็นบ้าเจ้าของเนี่ยหลายกว่าหมู่ตัว
ไหนไหนเส้นไหนนะ
ใช่ไหม
อีกแล้วพี่น้อง ได้แล้วเนาะ เมื่อนั้นไปเบิ้งยาสูพี่น้องบ่ได้เนาะ ไม่ได้แล้วครับ <coughs> วันนี้เลยมาดูที่
บางกอกโก
บางกอกโกเยาวราชนะครับผมอยู่
สวยนะ
โรบินสันมุกดาหาร
แบบเป็นกำไลแขนงามๆนั่นแต่ว่ามันเป็นพับแขนจั่งใดนะ
เหรอเมื่อกี้ไม่เส้นเมื่อกี้มันเข้าไปอะไรกับตัวนั้นนะ
สวยอยู่บ่
ใส่คู่กันหมด
วันนี้ลดค่ากำเนิด 50%นะคะ
อ่า
คือว่าสิพามากินตะเวนเส้นดอกนี้ลุยก็ได้
ใช่ของเจ๊ ห้องนี้ดูอยากเบิ่งห้องนี้ดูเปิดเบิ่งนะ
นี่ลุยบ่ได้เอา
เจ๊ยุ้ยเปิดเบิ่งนะครับเจ๊
นี่ลุยบ่ได้เอา
ฮะ
นี่ลุยบ่ได้เอา
ยุ้ย
นี่ลุยว่าสิตัวไปอันตัวมาไม่กินตะเวนเส้น
ย่างกันมากก็เสียตอมเนี่ยเสียตอมมาซื้อเส้นคืออยู่นี่เข้าไปใส่เอิญ สรุปได้แล้ว
ลูกค้าถ่ายเป็นเงินสดหรือว่าโอนคะ
โอนค่ะ
โอเคครับผม ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยเนาะ หลังจากที่โอ้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่
หลังจากที่ยัง
พาไปซื้อยูสูมันไปนะครับคุณนายเพนวันนั้นครับผมไม่ไล่ก็เลยมาต่อที่ โรบินสันมุกดาหารนะครับผมอีกวันหนึ่งนะครับ
มุกดาหาร
อีกมือหนึ่งก็มาไปกับเจนด้วย
ได้ไปแล้วใช่ไหมอ่ะเชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ไหนมาแล้วพี่น้อง เอ้ยวันนั้นไปยโสมันเป็นไงนะ ได้มาแล้วนะครับ งามป่ะ
งามเหรอเนาะ
คอยเป็นคนเลือกเองเนี่ยนี่
อืมสวยครับ
พี่น้อง เป็นคนเลือกเองนะครับหัวใจสองดวงอยู่ด้วยกันนะครับ
ใส่ให้แม่หน่อย ไม่เขียนแม่คือบาทแต่
ช่วยกัน
การใส่จังสีตัว
มันก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยว
เผื่อไว้ไง
มันก่อนแน่นหรอก
โอ้ยมันแน่นดอกนั่นนะ
ให้ดูให้กล้องดูใกล้ดิ
ไม่แน่นหรอก โอ้บอกว่าปีนี้แม่ได้ดีเนาะ
มันต้องใส่หัวใจไปทางข้างในหรือว่าข้างนอกข้างในก็ได้ใช่ไหม
ข้างไหนก็ได้ เนี่ย เห็นไหมสวยบอพี่น้อง
1 บาทนะครับผม
สวยยีเดเนาะ
20,000มีลดค่ากำเนิดด้วยเนาะ 50% เนาะ
เออเขาลดค่ากันอีก50%โอ้ยสวยมากเลยนะคะ
ครับผมพี่น้อง อันนี้ซื้อให้ย้อนถึงเลขพี่น้อง
ฮะ พ่อนะถือเลข
ไปร้อยซื้อจะบ่หูบ่เลขเล่า
อี เยี่ยวว่าหลายว่าซื้อเลขยักเทีย
ดีตัวละไปถามเสียตอบได้หรือบ่เสีย แม่อยากได้ทองหาซื้อทองเดี๋ยวพี่น้องแม่อยากได้ทอง
ไม่เชื่อเลย
ไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยนะพี่น้องเนาะไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยอะไรทั้งสิ้นนะครับผมพี่น้องก็คือว่า
แต่ว่า มันเป็นเงินเก็บนะพ่อเนาะ
แล้วก็เมียผมกับมักทองสินะก็ถ้าชอบทองเหรอผมบอกซื้อเลย ซื้อเลยทำไมถึงบอกซื้อเลยอยากซื้อกี่บาทถ้ามีเงินซื้อเลยแล้วซื้อให้มีเงินปุ๊บซื้อให้เลยเพราะว่าเป็นอย่างที่ ทอง ซื้อมาแล้วบ่มีทางว่าสิมันสิไปถือพี่น้อง ซื้อเก็บซื้อใส่เป็นทองหมด ในวันที่เราทุกข์ยากลำบาก
ไม่คือสมัยตะกี้อะสมัยตะกี้ทุกข์ยากเด้พี่น้องทุกข์ยากแฮงคือแบบว่าอยากใส่นะเห็นเขาเจ้าใส่อู้อยากใส่เราเป็นคนมักทองอยู่แล้วจั่งซี้นะคืออยากใส่มากพอได้ซื้อแล้วใส่แล้วก็แบบว่า
เราสามารถ
มักจั่งใดล่ะพี่น้องมันมักมันเป็นความมักของแต่ละคนเนาะบ่คือกันคือว่าล่ะ
บางคนที่บ่มักก็ว่าเออเอซุ่มนี่เอเนาะมีเงินมีคำซื้อทองใส่เต็มโตจังซั่นจังซี้
บางคนอาจจะบ่ใส่ อืมแม่น
ก็มันอันนั้นมันขึ้นอยู่มันเป็นเส้นบางๆระหว่าง อิจฉากับ <chuckles> อะไรสักอย่าง
ก็ไม่หรอกมันก็แล้วแต่มันเป็นความมักของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเยาเนี่ยเป็นคนชอบมากอีหลี
อืม
ส่วนมากคนเห็นอาจจะเห็นในคลิปอะเยาจะมักใส่ทองแม่นบ่แต่ก็ชอบใส่มากมักใส่อีหลีเป็นคนมักทองเว้าง่ายๆซะเห็นอยู่ไสสิมักเลยอะอยากใส่
อืม บัดนี้ผัว ก็ บ่ได้ห้ามว่าอยากซื้อก็ซื้อนะเพราะว่าทุกข์ยากปากหมองลำบากมาอนาคตข้างหน้าเราบ่รู้เดะว่าเราสิทุกข์หรือเราสิรวยหรือสิจั่งใด
ก็พ่อใจดีไงนะว่านะอ๋อทีนี้
อืม มันสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นเงินได้ข้อยเอาไปขายนี่เบิดคันถูกมาลำบากนี่อยู่แขนอยู่หยังนี่บ่ข้อยเอาไปขายโลด
บ่ คิดพ้อสมัยแต่กี้เด้อพี่น้องช่วงปีใดที่เราเฮ็ดงานเซเว่นเนาะ ไปเฮ็ดงานเซเว่นแม่นบ่ผัวก็แบบว่าไปรับกลางค่ำกลางคืนเลิกกะกะบ่ายจั่งซี้เนาะ5 ทุ่ม6 ทุ่มก็ไปรับเมียแม่นบ่
ครับผม
รับกันมาขี่มอไซค์ซ้อนท้ายกันมาแบบว่า
ดึกๆดื่นๆเนาะพู้นขี่ไปสวนยางพู้น
ดึกๆดื่นๆน่ะพี่น้องคือแล้วก็ขี่ไปกลับไปสวนยางพอไปรับเมียกลับมาแล้วไปฮอดสวนยางก็ไปกรีดยางต่อเดะ
ครับผม
กรีดยางต่อนะคะแล้วก็ยามมื้อเช้ามาก็ลุกมาเฮ็ดเวียกซักผ้าซักแพรอิหยังซี้นะพี่น้องคือก็ ลำบากนะแต่ว่า
นอนบ่เต็มอิ่มเนาะ
ลำบากมากไหมแต่ก็ไม่มากก็บ่แม่นว่าลำบากมากมายอิหยังแต่ว่ามันก็ เราก็เคยจั่งใดล่ะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาลำบากมาด้วยกันเนาะพ่อเนาะแล้วตอนนี้ก็มีพอได้อยากได้กินแล้วบ่แม่นว่าร่ำรวยเวอร์วังอิหยังแต่ว่ามันก็มีพอได้อยากได้กินได้เก็บได้กำแล้วเราก็ขอเก็บเป็นทองแทนซะเพราะว่าเราเก็บเงินสดก็อาจจะบ่ค่อยอยู่เพราะว่าเหย้าเนี่ยมักชอบ
จ้า
<laughs> แม่นอยู่บ่พ่อแต่พ่อก็ไม่ห้ามนะพ่อน่ารักมากเลย
บ่
อืม คุณพ่อเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะ ดูนะ <chuckles> นะที่เห็นหน้าเห็นหยัง ไม่คือก็ขอบคุณพ่อแหละที่แบบว่า เสมอต้นเสมอปลายตลอดมานะคะแรกๆเป็นตามใจยังไงตอนนี้ก็ยังตามใจอย่างนั้นตลอดนะคะอุ๊ยสิเฮ็ดหน้าอิหยัง <chuckles>
คันแข้วเจ้า
สิว่ากันใหญ่อิหยังล่ะเจ้าของอยากได้หยังเขาก็ยังซื้อให้อยู่ เนาะพ่อเนาะ
ข้อยได้รองเท้าคู่ละ6,000เนาะ
ฮะ มันแพงไปไหมพ่อ
บ่ซื้อดอกมันแพงโพดซื้อคู่ละ 2,000
เออถ้าเป็นรองเท้ามันขายไม่ได้นะใครจะมาซื้อต่อ
ถูกอันนี้พูดถูกไงก็เลยไม่ซื้อไง
เออ ก็ถ้าเป็นทองนี่เราเอาไปขายร้านได้เนาะ
ก็เลยไปเลือกซื้อคู่ละ 400-500ใส่แทน
เออ แค่นั้นพอก่อนนะพ่อเนาะโอ๊ย
สมัยตะกี้ใส่เกือบคู่ละ2-3,000ติดแบรนด์เนมมันจั่งซี้เฮ็ดงานในห้างความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยเพราะว่าเรามาหาเงินกับห้างนะเราไม่ต้องไป
ก็สมัยก่อนก็ยังไม่มีครอบครัวไงพ่อพ่อก็ใช้จ่ายได้ตอนนี้มีครอบครัวแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
เด่นอะไรเหมือนห้าง
เอาก็เรียนเสียงแนวนั้น
เดี๋ยวครอบครัว
<chuckles> ก็ดีแหละมีพ่อบ้านน่ารักแบบนี้
หวังว่าคลิปหน้าๆต่อไปอาจจะมีเมียซื้อเซอร์ไพรส์บ้างนะครับ
ได้ได้พ่อเดี๋ยวแม่ซื้อให้พ่อบ้างพ่ออยากได้อะไรล่ะ
อาจจะมี นะไม่นี่แหละทองอาจจะมีเมียซื้อ
อ๋อของพ่อก็มีแล้วนะสร้อยพ่อน่ะ2 บาทนะคะกำไลแขนพ่อ3 บาทนะคะแม่ซื้อให้เป็น5 บาทกว่าแล้วนะคะ
ครับผม
ก็เยอะอยู่นะพ่อ
จ้าไม่ได้ว่าอะไรนะเขาไม่ได้ว่าอะไรไงก็ไม่ถ้าซื้อมามันก็เป็นเงินมันก็เป็นของเก็บของเราแหละทองก็เหมือนเงินแหละ
เออ เออแหละ
มันจะแพงไปหนาแพงไปหนาพี่น้องทองนะ
เอออย่ามาป่นกันเด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเราจักหน่อยเราก็จะไปฝากไว้ตู้เซฟธนาคารแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้
<chuckles>
คือไปฟังมันจะซื้อหลายเดี๋ยวฝากไว้ตู้เซฟธนาคารมันวะ
อ้าว พยาบาลเรายังไปฝากไว้เนาะ
โอ้บริษัทไปเล่นเนาะเรารวยเนาะ
ก็ไม่หรอกเรามีแค่นี้แหละแล้วก็ใส่ติดตัวตลอดนั่นแหละก็บ่ได้เอาไว้บ้านบ่ได้ไว้หยังเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้
อนาคตคืออนาคตเราไม่รู้ว่า สิทุกข์ยากลำบากหรือว่าสิร่ำรวย
แม่น
แบบว่ายากดีมีจนอะ พอถึงยามลำบากขัดสนมาเรานำมันออกมาไปเจือจุนครอบครัวได้
ใช
เห็นบ่
ค่ะพอถึงตอนนั้นเราก็จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คราวนี้คือเรามีพอได้เก็บได้กำแล้วเราก็ซื้อเก็บซื้อกำไว้ซะเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ก็เป็นเงินออมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อดคุณนายเพนก็ไม่ได้อดมันไม่ได้ไปด้วยเลย <laughs> มุกดาหารเดี๋ยวไปได้ยโสเหมือน
เออบ่ได้ไป
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากมาขอบคุณพ่อที่
ขอบคุณ FC ด้วย
ขอบคุณ FC ด้วยที่เงินส่วนหนึ่งก็มาจาก
ที่
FC นะคะ
ก็ส่วนทั้งหมดแหละส่วนมากแหละที่ดูเราอ่ะ
เออ ถ้าไม่มี FC ก็จะไม่มีเราในวันนี้บ่มีแน่นอนพี่น้องถ้าบ่มี
ไม่มีเราแน่นอน ครับผม
FC
ไม่มีทาง
เป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วก็มาติดตามมาเบิ่งพวกเราก็จะบ่มีพวกเราในมื้อนี้บ่มีโลดล่ะค่ะบ่มี FC ก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านมากๆนะคะก็เราก็ขออวยพรให้
ครับผม
FC สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยทุกคน
ร่ำรวยร่ำรวยเราพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเราพ้นจากโควิดเนาะพี่น้องเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
สู้ครับผมสู้สู้ไปด้วยกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีเวลาครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องโอ๊ตเยาว Channel แล้วก็ ช่องนิลุย Channel นะครับผมต้มน้อยแล้วร้านแล้วก็น้องมากกี้ Channel น้องแม็กสายกิน
แม็กกี้สายกินด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องอันไหนที่ไม่สมมาพาควรก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ
ขออภัยด้วย ครับผม สวัสดีครับ